ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนครับ หนุ่มอีสานมาเลยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้หนุ่มอีสานสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งแปลง กระเทียมครับผม หลังจาก เก็บเกี่ยว ข้าวเสร็จแล้ว เมืองเกาหลีใต้ เพิ่นก็สิไถดินครับปลูกกระเทียมต่อเลยครับ นี่นะครับ ปลูกหลายครับหลายแปลง การปลูก หนุ่มอีสานก็สิได้ถ่ายมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ ไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ นี่แหละครับผม หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยเพิ่นก็ ไถ พรวนดิน ยกร่องครับ ยกร่องเสร็จแล้ว เพิ่นก็ปูผ้าอีกทีครับ นี่นะครับผม เบิ่งเด้อครับเด้อ ปลูกหลายอยู่ครับผม หลังจากปลูกเสร็จเรียบร้อยเพิ่นก็สิต่อ ระบบ น้ำครับ ต่อเป็นสายยางมาครับ เป็นสปริงเกอร์หมุน เปิดน้ำ หด ทั่วแปลงเลยครับผมเนี่ย เมืองเกาหลีนี่ปลูกหลายอยู่ครับผม เพราะว่ากระเทียมมีราคานะครับ นี่แหละครับผม บรรยากาศ ผ้ายาง เพิ่นปูนี่เขาเจาะรูมาให้เรียบร้อยเลยเด้อครับ อยู่เมืองเกาหลีใต้ ที่การปลูกก็เอาต้นนี่แหละครับ เสียบลง ในรูนี่ครับ เป็นหยังเพิ่นจั่งคลุมผ้าเพราะว่ากัน หญ้าครับ บ่ให้หญ้ามันเกิด ถ้าคลุมผ้าแบบนี้ก็สิดีครับ อยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วเอาไป ปรับแผนใช้ อยู่บ้านเราเด้อครับเด้อเฮ็ดแบบนี้ล่ะครับ วิธีการปลูก ไถ แล้วปั่นเรียบร้อยครับยกร่องปูผ้า เพิ่นก็สิจ้างแรงงานมาปลูก รู้สึกว่าสวนนี้ก็สิเป็นคนไทยดอกครับมาปลูก จ้าง เป็นงานอาร์ไบต์จ่ายรายวันน่ะนะครับมื้อละ 100,000 วอนเกาหลีใต้ครับผม ก็ถือว่า ดีอยู่ครับคันไผมาเฮ็ดอาร์ไบต์ เข้างาน7 โมงเช้าเลิก5 โมงแลง เลิกงานมาแล้วก็รับเงินเรียบร้อยเลยครับจากเถ้าแก่เลย 100,000 วอนคิดเป็นถ้า คิดเป็นเงินไทย ก็โอ้ นี่ มื้อละ 2,900 กว่าบาทพู้นเดะครับ ปลูกหลายอยู่ครับผม หนุ่มอีสานก็สิได้เก็บ ภาพ บรรยากาศโดยรอบมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้เห็นกันเด้อครับเด้อ นี่ล่ะครับ ก็สิเปิดน้ำใส่ไว้ ทั่วแปลงนี่ล่ะครับระบบน้ำ การทำเกษตร ขาดบ่ได้ก็คือน้ำครับ นี่ล่ะครับก็สิต่อสาย ให้ทั่วแปลง น้ำก็มาจากคลองข้างๆนี่แหละครับผม นี่แหละครับ พาพ่อแม่พี่น้องย่างไปเบิ่ง นี่แหละครับ ก็ใช้ไฟฟ้านี่แหละครับ เปิดใส่ ยามเช้าก็มาเปิดน้ำใส่ครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มอีสานนำแหน่เด้อครับเด้อ สิได้เฮ็ดคลิปต่อๆไป สำหรับวิดีโอชุดนี้ หนุ่มอีสานก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ